สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ 20 เริ่มปีใหม่นะครับ 2024 กันด้วยลิเวอร์พูลนะครับปะทะนิวคาสเซิลนะครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับโดยจะเตะกันในคืนนะครับวันจันทร์นะครับหรือเช้าวันอังคารนะครับที่2นะครับมกราคมเวลาตี 3นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ 16 ถึง 21 พฤษภาคม 2007 นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ Line @gotostadiums ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่ สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง 10 มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ Line @gotostadiums ได้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับขออนุญาตไปดูความพร้อมของทางฝั่งลิเวอร์พูลกันเล็กน้อยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่ บุกไปชนะเบอร์ลี่ 2-0 นะครับตั้งแต่วันพุธที่ 27 นะครับก็ได้โอกาสพักนะครับโอ้พักเต็มๆเลยนะ 28 29 30 31 1 2 นะครับถึงประมาณ 6 วันเลยทีเดียวนะครับถึงจะมาเตะกับทางนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เป็นการเตะใน นัดแรกนะครับของปี 2024 ด้วยนะครับแล้วก็โชคดีมากๆเลยนะว่าหลังจากที่เตะกับนิวคาสเซิลแล้วเนี่ยนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะขาดทั้งโมฮัมเหม็ด Salah แล้วก็วาตารุเอนโด2ตัวหลักของทีมนะครับในช่วงหลังนะครับไปให้กับการแข่งขัน FC Champions League แล้วก็ African Nation Cup นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีคิวเตะ FA Cup ขั้นนะครับในวันที่ 7 นะครับมกราคมกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ 11 เดือน1นะครับ11 มกราคมเนี่ยไปเตะ ลีกคัพนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็จะมี 21 เดือน1นะครับคือ21 มกราคมเนี่ยไปเยือนบอร์นมัธนะครับซึ่งอันนั้นน่ะก็จะมีคิวนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับที่น่าจะพลาดเนี่ยของนักเตะทั้ง2คนคือ Salah กับเอนโดเนี่ยแค่นัดเดียวนั่นเองนะครับทำให้โอ้โหดูจากตารางเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยโล่งใจใจชื้นขึ้นเยอะนะครับเพราะที่เหลือมันก็จะเป็นบอลถ้วยนะครับคือคาดว่าทางเจนคอปเนี่ยน่าจะทิ้ง FA คัพเลยแหละนะครับน่าจะไม่สนใจแน่นอนนะครับคืออาจจะไม่ถึงกับว่าทิ้งแต่คือว่าอาจจะเน้นส่งตัวสำรองลงเพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับจะเอาทุกถ้วยแล้วเป็นยังไงครับพลาดนะพลาดไป2ถ้วยนะครับก็เสียดายมากๆนะครับใน2ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับคราวนี้มาดูตัวนักเตะนะครับที่มีอาการบาดเจ็บของทางลิเวอร์พูลกันสักเล็กน้อยนะครับ ล่าสุดในนัดที่แล้วนะครับที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับได้ดิโก้โจต้ากลับมาอยู่ที่มานั่งสำรองนะครับแล้วก็ในนัดนี้ที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะได้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเข้ามาอยู่ในมานั่งสำรองนะครับแต่ตัวอื่นที่เจ็บอยู่นะครับดิเอโก้คันทาร่าเซฟานไบเซติดคอสตาซิมิการ์ดนะครับ โจเอลมาติฟเบนโดกนะครับแล้วก็อันดรูบาสันเนี่ยยังเจ็บยาวอยู่นะครับชุดนี้เนี่ยน่าจะลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง เจนครอปนะครับน่าจะจัดเต็มในนัดนี้นะครับอย่างเอนโดกับ Salah เนี่ยยังไงก็ได้ลงแน่นอนเพราะว่าจับหยุดยาวๆนะครับไปเล่นรับใช้ทีมชาตินะครับในส่วนของนิวคาสเซิลนะครับ ทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับกำลังมีปัญหานะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับซึ่งโอ้โหผิดคาดนะครับตกลงอย่างฮวบฮาบนะครับซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเหตุผลของนักเตะนะครับหลายๆคนที่มีการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้ออ้างไม่ได้นะเพราะก่อนหน้านี้ก็ยังฟอร์มดีอยู่เลยนะครับดึงเด็กดาวรุ่งนะครับดึงตัวผู้เล่นนะครับสำรองนะขึ้นมาเล่นได้ค่อนข้างดีก็หลายคนนะครับแต่ว่าหลังจากที่แพ้สเปอร์ 4-1 นะครับแพ้ต่อมิลานใน UCL ไป 2-1 คาบ้านเลยนะครับแล้วก็มีชนะฟูลแลมไป 3-0 นะครับแล้วก็แพ้ลีกคัพเชลซีในการโดนจุดโทษนะครับแพ้ทีมท้ายตารางอย่างลูตันนะครับแล้วก็มาแพ้คาบ้านต่อนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอันนี้เนี่ยทำให้เก้าอี้ของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยร้อนแรงขึ้นมาทันทีว่ามีโอกาสที่จะโดนปลดนะครับมาดูตัวผู้เล่นของทางนิวคาสเซิลนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะตอนนี้นะเรียกว่ายาวเป็นหางว่าวเลยนะครับนิกโป๊ปนะครับแมตต์ทาเกตโจเซฟวิลล็อกนะครับเจเวียร์ มาคินโยจาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบันแล้วก็เอเรสเอเดสันนะครับนอกจากนั้นซานโดตอนารียังติดโทษแบนทั้งฤดูกาลอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นปัญหาที่ปวดหัวจริงๆนะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับคนที่ยิงประตูให้ลิเวอร์พูลได้มากที่สุดคือโม Salah นะครับ12 ลูกแล้วก็ของทางนิวคาสเซิลเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับทั้งหมด 8 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็สถิติการเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ54 นัดนะครับลิเวอร์พูลชนะ 34 แพ้ไป 9 นะครับแล้วก็เสมอ 11 นะครับแล้วก็โอกาสการทำประตูนะครับเวลาเป็นเจ้าบ้านนะครับของทางลิเวอร์พูลเนี่ย 2.44 ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเวลาเป็นทีมเยือน 1.56 ประตูต่อนัดนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียประตูในบ้านนะครับค่าเฉลี่ยที่ 0.67 ประตูต่อนัดนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยเป็น 2 ประตูต่อนัดเลยทีเดียวโอ้โหเรียกว่าสถิติเนี่ยข่มกันมิดเลยนะครับในเรื่องของการทำประตูนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางนิวคาสเซิลเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหถ้ามาเยือนนะครับที่สนามของลิเวอร์พูลเนี่ย ยาวนานมากนะที่ไม่เคยมาชนะที่นี่เลยนะครับอย่างเก่งก็คือได้แต่เสมอนะครับการชนะลิเวอร์พูลครั้งสุดท้ายนะครับต้องย้อนกลับไปปีถึง 1994 นะครับในยุคเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกนะครับในสมัยที่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยกำลังมีการคั่วลุ้นแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับลิเวอร์พูลชนะ3เสมอ2ส่วน ทางนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ1แพ้4โอ้โหสถิตินี้ห่างกันลีบลับเลยทีเดียวนะครับนี่ครับลองดูนะฮะก็ช่วงนะครับล่าสุดนะครับ ลิเวอร์พูลก็ชนะทั้งไปกลับเลยนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพอย้อนกลับไปในช่วงพรีเมียร์ลีกต่างๆนะครับก็จะเห็นได้เลยครับลิเวอร์พูลชนะนะครับบุกไปชนะลิเวอร์พูลชนะในบ้านบุกไปชนะคือมีโอกาสก็คือแค่มาเสมอที่นี่ได้เท่านั้นนะครับต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับปี 1994 นะครับที่นิวคาสเซิลเนี่ยบุกมาชนะ 2-0 นะครับคือใช้เวลาคือยาวนานมากนะครับกว่าจะบุกมาชนะได้อันนี้คือสถิติมันข่มกันนะครับนักเตะที่น่าสนใจนะครับน่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยต้องยกให้คนนี้เลยครับโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับเพราะว่าซาร่าเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกนะยิงไปทั้งหมดนะครับ12 ประตูแล้วนะครับเป็นดาวซัลโวของทีมแล้วก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับขาดซาร่าเหมือนขาดใจนะครับเนี่ยครับสถิติก็ให้ดูนี้เลยฮะพรีเมียร์ลีก19 นัด12 ประตู 7 แอสซิสต์เยอะมากๆเลยนะครับในจะลีกครับยูโรปาลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์ก็คือยิงได้หมดเลยนะครับในฤดูกาล 2023-2024 เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับขาดซาร่าเหมือนขาดใจนัดนี้ยังไงต้องจัดเต็มแน่นอนเพราะเล่นเป็นนัดสุดท้ายก่อนที่จะเบรกทีมชาตินะครับซาร่าไปรับใช้ทีมชาติประมาณ1เกือบ1 เดือนเลยทีเดียวนะครับรวมถึงมาตารุเอนโดด้วยนะครับ ในส่วนของทางนิวคาสเซิลนะครับต้องยกให้คนนี้เลยครับเจ้าหนูแอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งทางนิวคาสเซิลเนี่ยไปคว้าตัวมาจากเอเวอร์ตันนะครับซึ่งโอ้โหเอามาแล้วคุ้มค่ามากๆนะครับทางกลับซ้ายเนี่ยต้องปล่อยแกเลยนะฮะทั้งเลี้ยงตัดจ่ายยิงคือโอ้โหขนาดอายุเท่านี้เนี่ยนะครับอายุไม่เกิน 20 แต่ว่าเล่นได้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วไม่น่าเชื่อนะครับจากประวัติเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยเป็น Scouser ก็นั่นก็คือคนที่อยู่ในเมอร์ซีไซด์นั่นเองนะครับเป็นเด็กที่เติบโตจากอะคาเดมี่นะครับคือไม่สามารถฝ่าฟันเติบโตในอะคาเดมี่ของทางลิเวอร์พูลได้นะครับต้องย้ายข้ามฟากไปอยู่ทางเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็แจ้งเกิดขึ้นมานะครับจะเอาว่าเสียดายไหมถ้าถึงขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเสียดายบ้างแหละนะครับเพราะว่าเป็นเด็กท้องถิ่นนะครับที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับสถิติของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับกับนิวคาสเซิลเนี่ยในฤดูกาลนี้18 นัด 6 ประตู 4 แอสซิสต์ไม่ขี้เหร่เลยนะใช้ได้เลยนะครับกับเด็กอายุเท่านี้นะครับและพร้อมจะก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษในอนาคตแน่นอนนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นของทางลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่บอกนะครับด้านนี้เจนครอปจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะว่า จะกลับมาเตะพรีเมียร์ลีกอีกทีก็เป็นกลางเดือนเลยครับ21 มกราคมนะครับนัดนี้เนี่ยยังไงต้องคว้า3แต้มเพื่อขึ้นไปยืนจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งให้ได้นะครับเพราะว่าณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่รู้ผลของทางอาร์เซนอลนะครับว่าจะชนะเสมอหรือแพ้นะครับว่าถ้าอาร์เซนอลชนะก็จะขึ้นมาแซงลิเวอร์พูลในช่วงปีใหม่นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องการโกยแต้มหนีไปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วอย่าลืมนะครับแมนซิตี้เนี่ยตามมาติดๆแล้วนะครับเจเกนครอปน่าจะมาในระบบเดิมนะครับ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายใช้โจโกเมสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับยืนคู่กับเฟอร์กิฟันไดนะครับกลาง3คนนะครับน่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลวาตารุเอนโดแล้วก็ใช้เคอร์ติสโจนก่อนนะครับหน้า3คนนะครับหน้า3คนเป็นคอดิกาโปดาวินูเยสนะครับแล้วก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะครับ ในฝั่งของทางนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยตัวผู้เล่นอาการบาดเจ็บเยอะจริงๆนะครับอย่างที่เรียนไปนะครับแจ้งทุกคนไปในช่วงแรกนะครับแล้วยังมีปัญหานักเตะฟอร์มตกกันหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเครียนทิปเปียที่ว่าโอ้โหช่วงหลังๆมาก็หลุดๆไปซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนี่ยอย่างนิกโปก็เจ็บก็ต้องใช้มือ2มาตินดูบราฟกานะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็ได้ฟาเบียนชากับสเวนบอตแมนเนี่ยกลับมายืนคู่กันนะครับนัดนี้น่าจะเป็นระบบ 4-3-3 นะครับทางแบ็คขวาใช้คิวเรนทิเปียนะครับแบ็คซ้ายนะครับเป็นแดนเบิร์นนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟฟาเบียนชากับสเวนบอตแมนนะครับกลาง3คนนะครับน่าจะเป็นโอกาสของชอลอสตาร์บ้างนะครับแล้วก็มีบูโน่กิมมาไลส์กับโจลินตันนะครับหน้า3คนนะครับทางขวาเป็นมิเกลโมรกอนทางซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนและหน้าเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองนะครับ นัดนี้นะครับก็จากสถิติตัวผู้เล่นฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยนะครับน่าจะเดาได้ไม่ยากนะว่าลิเวอร์พูลน่าจะมาขโยงนะครับแล้วน่าจะมีโอกาสชนะไปนะครับขออนุญาตวิเคราะห์นะครับพูดกันตรงๆเลยว่าเหนือกว่าแน่นอนแล้วก็น่าจะชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับทางเราเนี่ยก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นสายฟุตบอลมาก่อนนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นเพจที่ทำเราเป็นเพจที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับในการเดินทางไปดูบอลนะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับจัดทริปจัดทัวร์ซึ่งการันตีนะครับเราออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับในปี 2022-2023 นะครับแล้วก็ประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศนะครับด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีตั๋วฟุตบอลจำหน่ายนะครับแบบ ทัวร์ดูบอล private นะครับตั๋วฟุตบอลเนี่ยนะครับสำหรับทีมต่างๆนะครับไม่ว่าจะแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์นะครับเรามีจำหน่ายนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับในปี 2024 นะครับเรามีการจัดทริปทัวร์ดูบอลนะครับซึ่งจะมีฟุตบอลยูโร 2024 ด้วยนะครับ World Cup เราก็ไปมาแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยโปรแกรมที่เราจะมีออกเร็วๆนี้นะครับเราขออนุญาตแนะนำ3โปรแกรมด้วยกันนะครับนั่นก็คือทัวร์ดูบอลอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลนะครับ 1-6 กุมภาพันธ์ 67 นะครับอันนี้เอาใจแฟนบอลอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลและคนที่อยากเที่ยวลอนดอนนะครับแล้วก็ทัวร์ดูบอลแดงเดือดนะครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-9 เมษายนแมนยูปะทะลิเวอร์พูลนะครับช่วงเดือนเมษายนนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลของแมนยูและลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทัวร์ดูบอลลิเวอร์พูลนะครับสำหรับวันหยุดสงกรานต์นะครับ 11-16 เมษายน 67 นะครับยังไงเนี่ยสนใจทริปไหนสอบถามเข้ามาได้นะครับอย่างที่บอกนะเราเป็นเพจที่จัดกิจกรรมไปทัวร์ดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเราไปกันมาหมดแล้วนะครับนั่งกันติดข้างสนามเลยนะครับทัวร์สนามแมนยูสนามลิเวอร์พูลนะครับสนามเอติฮัดของ ทางแมนซิตี้นะครับไปดูอาร์เซนอลเราก็ไปมาแล้วลาลิก้าสเปนเราก็ไปมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ให้เราด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็อยากติดต่อติดตามของเรานะครับแอดไลน์ gotostadiums ได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ